สวัสดีทุกทุกท่านครับผม วันนี้พามาชมหลวงพ่อจตุคามรามเทพนะครับผม นะครับพระพักตร์ สวยงดงามครับผม ของ ศาลหลักเมืองนะครับผม ศาลหลักเมือง องค์จตุคามรามเทพ ศาลหลักเมืองครับผม นครศรีธรรมราชนะครับ จัดสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับผม องค์หน้าตักนะครับ องค์บูชาสวยๆครับผม นะครับ งดงามครับผม นัมเบอร์ประจำองค์นะครับ ห้าห้าหก ครับผม เกือบตองห้านะครับผม มีตาจังหวัดนะครับ สวยงามครับผม เป็นที่ น่าเสาะแสวงหายิ่งนัก น่าบูชาครับผม ตรงนี้เปิดเบาๆครับผม แบ่งเบาๆ ห้าหมื่น บาทพร้อมจัดส่งนะครับผม ท่านใดสนใจมาชมองค์จริงได้ ที่ถนนเทศบาลแปด ตำบลสระแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับผม มหาเฮงเจริญรุ่งเรืองครับผม ยินดีรับใช้ครับผม